คาถาพันยักษ์เป็นท่วงทำนองในการตวาดขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลอะไรที่ไม่พึงปรารถนา เสียการสาธยายคาถานี้ถ้าดังไปถึงภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลต้องหนีเตลิดไป16โยชน์ไม่งั้นศีรษะแตกเจ็ดเสียงนี่ท้าวเวสสุวรรณท่านกำกับไว้อย่าไปคิดว่าท้าวเวสสุวรรณไม่มีจริงท้าวเวสสุวรรณถือว่าเป็นเทวดามีภูมิธรรมเป็นถึงพระโสดาบันปกปักโลกธาตุให้มีความสงบสุขคาถาพันยักษ์หรือว่าอาตานาติยปริตนั้นอยู่ในพระสุตตันตปิฎกในเรื่องของอาตานาติยสูตรสูตรที่เกี่ยวเรื่องกับพระเวสสุวรรณโดยตรง สมเด็จพระศาสดาประกาศศาสนาเวนยสัตว์เชื่อฟังคำสอนแต่ว่าก็มีสมุนบริวารของท้าวมหาราชทั้งสี่ไม่เชื่อฟังคำสอนบางตนนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิเกกมะเลเกเรเบียดเบียนย่ำยีบีทาภิกษุอุบาสกอุบาสิกาท้าวเวสสุวรรณท่านเล็งเห็นว่าปล่อยไว้จะไม่ได้เรื่องต้องกำลาบก็จึงผูกมนต์เรียกว่าอาตานาติยสูตรคาถาพันยักษ์หรือว่าอาตานาติยปริตนั้นมีอยู่สองตอนตอนแรกเรียกว่าพันยักษ์เป็นท่วงทำนองในการตวาดขจัดปัดเป่า สิ่งอัปมงคลอะไรที่ไม่พึงปรารถนา เสียการสาธยายคาถานี้ถ้าดังไปถึงภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลต้องหนีเตลิดไป16โยชน์ไม่งั้นศีรษะแตกเจ็ดเสียงนี่ท้าวเวสสุวรรณท่านกำกับไว้ตอนที่สองเรียกว่าผ่านพระอำนวยอวยพรชัยให้เราท่านทั้งหลายก็จะได้ประสบความสุขความเจริญคาถานี้สาธยายแล้วสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาจะต้องหนีเตลิดไปอะไรที่เราปรารถนายังไม่ประสบก็ขอให้ได้ให้เจอให้พบทางวัดได้จัดให้มีการสวดคาถานี้ก็เพื่อต้องการให้เราท่านทั้งหลายมีความสุขกายสุขใจ ช่วยขจัดปัดเป่าเทวดาเราต้องขอพรท่านเรามีกุศลตรงกันก็มีโอกาสนะที่จะได้อานิสงส์